ผัวหนูเป็นคนขี้หึง อาจารย์พูดให้หนูผัวหนู ฟังหน่อยค่ะหนูเหนื่อยกับมันจริงๆไม่ได้หรอกมึงมันสวย ผัวมึงมันหึงก็ไม่แปลกเพราะมึงมันสวยไง อันนี้มึงทำใจเถอะ ทำใจนะมึงสวยเกินไปไงมึงสวยมากสวยจัด ผัวมึงก็หึงเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องปกติมากแหละใหม่ๆก็อย่างนี้แหละ มึงรักษาอาการหึงหวงนี้ไว้นะกูจะบอกให้อีกไม่กี่ปีเนี่ยมึงจะไม่มีอาการนี้แล้วนะ จากเดิมเนี่ยมันตามหึงหวงมึงแล้วมึงก็สะบัดสะบิ้งรำคาญผ่านไป7 ปี 8 ปีมึงจะวิ่งตามผัวมึงแทน เพราะผัวมึงเนี่ยจะไม่หวงมึงอีกต่อไปเพราะฉะนั้นมึงเก็บความรู้สึกเนี่ยไว้ เก็บไว้ดีๆรักษาไว้นานๆเพราะอีกไม่นานมันจะหมดจากมึงไป มันจะกลับตาลปัตรหมดกูบอกให้สันดานผู้ชายใหม่ๆเป็นแบบนี้หมด5 ปี 6 ปี 7 ปีแรกแต่เมื่อร่างกายผิวพรรณหน้าตามึงเริ่มเปลี่ยนไปจากอาการหึงจะไม่หึงอีกต่อไปจะเลิกหึงแทน แล้วจากมันตามมึงมันจะกลายเป็นมึงอะวิ่งตามมันแทนเพราะอะไรมันจะเริ่มมีเมียน้อย มันจะเริ่มไปมีกิ๊กไปแอบหาผู้หญิงนอกบ้าน ก่อนหน้านี้มันตามหึงหวงมึงหลังจากนี้จะเป็นมึงวิ่งตามหึงหวงมัน จะกลับตาลปัตรกันหมดเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมึงอย่ารำคาญผัวมึงเลย กูแนะนำนะเก็บอารมณ์ความรู้สึกนี้ไว้ให้นานที่สุดเพราะอีกหน่อยอารมณ์เนี้ยจะสูญเสียออกจากชีวิตมึงไป โดยไม่มีเหลืออีกเลยรักษาไว้เถอะ อย่ารำคาญเลยเชื่อกู วางใจอุเบกขาปล่อยให้มันหึงไปเถอะกูแนะนำนะเพราะวันหนึ่งข้างหน้ามึงจะไม่มีโอกาสมาเป็นอารมณ์แบบนี้อีกแล้ว เขาหึงมึงมึงรำคาญ เขาไม่หึงมึงมึงเรียกร้อง สรุปจะเอายังไง วันนี้เขาหึงมึงดีใจมึงรำคาญหึงมากเกินไปรำคาญจังเลยสักพักหนึ่งเริ่มไม่หึงมึงมึงก็เริ่มไปตามความอารมณ์หึงว่าเดี๋ยวนี้ไม่หึงเหมือนเมื่อก่อนเลยนะหมดรักแล้วใช่ไหมรักน้อยลงแล้วใช่ไหม นี่แหละอาการมึงเนี่ยเรียกว่าอาการคนไม่รู้จักพอ ไม่รู้จักพอไม่รู้จักประมาณในเรื่องของตน ไม่รู้จักพอประมาณไม่รู้จักรักษาสงวนท่าทีของตน ในเหตุปัจจัยที่มีอยู่ขึ้นในชีวิตของตนไม่รู้จักพอ มันอยากไปหมดอ่ะเขาดีเกินไปก็อยากให้เขาดีน้อยลง เขาดีน้อยเกินไปก็อยากให้เขาดีมากกว่านี้มึงไม่มีคำว่าพอ มึงจำไว้นะเพราะฉะนั้นเก็บรักษาในสิ่งที่มึงมีไว้ว่าดีกว่าคนอื่นเขาเนี่ยรักษาไว้ให้ดี เพราะวันหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีไอ้สิ่งเหล่านี้อยู่กับชีวิตมึงอีกต่อไปแล้ววันนั้นมึงจะต้องมานั่งเรียกร้องจากวันเนี้ยมึงพยายามจะไล่ออกแต่วันหน้ามึงจะนั่งเรียกร้องแฟนหนูดีมากเลยค่ะแต่เขา support หนูด้านเงินไม่ได้ หนูทำไงดีคะมึงหาเองไม่เป็นเหรอ วันๆไม่ทำหาอะไรนั่งแบมือขอเงินขอชาวบ้านงอมืองอตีนในการขอเงินอย่างเดียว มึงคิดว่ามึงได้เงินได้คนมีเงินแต่เขามีสันดานไม่ดีกับมึงประพฤตินอกใจมึง มึงจะเอาเหรอมึงคิดว่ามึงมีเงินแล้วมึงมีความสุขทุกอย่างเหรอ แต่กลับกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งมึงมีผัวแต่มึงมีความสบายใจแล้วมึงก็ไปหางานหาเงินทำด้วยตัวมึงเอง วันๆมึงดีแต่ขอชาวบ้านวันๆดีแต่พึ่งพาอาศัยคนอื่นมึงไม่คิดจะพึ่งพาอาศัยตัวเองเลยเหรอ เนี่ยสันดานอยากได้คนชั่วแต่มีตังค์ กูจะบอกให้หายากดีแล้วมีตังค์เนี่ยต้องเป็นวาสนามึงจริงๆโดยมากมึงจะได้ชั่วแต่มีตังค์หายากดีแล้วมีตังค์กูบอกเลย มึงไม่มีความสุขหรอกมึงมีเงินตอบสนองต่อความตัวเองต้องการของตัวเองแค่ไหนแต่ตัณหาคือความอยากของมึงไม่มีความว่าเต็มเพราะความอยากของมึงคือมันจะไปเรียกร้องเอาอย่างอื่นเขารักมึงน้อยเกินไปแต่ให้เงินมึงเยอะเดี๋ยวมึงก็จะเรียกร้องเอาความรักจากเขามากขึ้น มึงเชื่อกูเถอะ ดีมึงได้คนดี มึงได้กัลยาณมิตรมาเป็นคู่ชีวิตถือว่าประเสริฐสุดแล้วไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านี้ คนดีๆหัดรักษาไว้บ้างไม่ใช่วันๆตามหาแต่ผัวมีตังค์ เพื่อให้ตอบสนอง ต่อการอยากได้อยากมีอยากเป็นของมึงแล้วมานั่งเดือดเนื้อร้อนใจทุกกายทุกใจทีหลัง กูฟังแล้วกูสลดสังเวชเหลือเกิน มีคนเลี้ยงมันไม่ได้ผิด แต่มันผิดที่สันดานมึงจะทิ้งคนที่ดีกับมึงไปแล้วไปแสวงหาขวนขวายคนที่มีเงิน อันเนี้ยผิดกูจะบอกให้ แต่ถ้ามึงจะทำมึงทำตั้งแต่แรก ไม่ใช่ไปมีความผูกพันกับใครคนใดคนหนึ่งแล้วมึงอยากได้แต่เงินเขาอันเนี้ยเรียกว่าเมียมหาโจรพระพุทธเจ้าไม่ให้ผู้ชายคบคนสันดานแบบนี้ มึงจำไว้นะนี่เรียกว่าสันดานเมียมหาโจร บริจาคดวงตาเกิดใหม่ตาจะบอดไหมคะไม่บอดจ้า มึงทำดีตามึงจะบอดได้ยังไงมึงบริจาคดวงตาให้คนมีตาใช้อ่ะ ตามึงจะบอดได้ไงมึงปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อหรือเปล่ามึงต้องได้บุญกุศลสิบุญกุศลนั้นถ้ามึงทำดีแล้วมันจะได้ผลชั่วมึงจะทำทำไมล่ะ อย่างนี้มึงก็ไม่ต้องทำบุญสิสละเงินทำบุญทำให้ชาติหน้าไม่มีเงินใช้ใช่ไหมคะ อย่างนั้นเหรอ เอาสละอาหารใส่บาตรพระทุกวันชาติหน้าหนูจะไม่มีข้าวแดกใช่ไหมคะมันใช่อย่างนั้นเหรอกูถามแค่เนี้ย มึงมันปัญญาอ่อนกันสิ้นดีเลยนะแต่ละคนแต่ละคนที่บอกว่าบริจาคอวัยวะร่างกายต่างๆแล้วชาติหน้าจะเกิดมาไม่ครบ32เนี่ย มึงทำในสิ่งที่ดีมึงต้องได้ผลดีตอบแทนกลับคืนมาสิไม่ใช่ไปได้ผลร้ายผลเสีย มึงคิดอะไรกันเนี่ยไปเชื่อใครมาเนี่ยฮะอยากติดมหาลัยที่ใฝ่ฝันต้องทำยังไงครับอ่านหนังสือจ้า มึงจะติดมหาลัยที่ใฝ่ฝันมึงจะทำยังไงล่ะมึงอ่านหนังสือเข้าไปสิ หนังสือน่ะเขกบาลเข้าไปเพื่อมันจะสอบผ่านบ้าง กูว่ามึงไม่ได้แล้วล่ะมหาลัยที่ใฝ่ฝันน่ะมหาลัยกูไหมล่ะเดี๋ยวกูตั้งชื่อมหาลัยให้ตะกรวดแหวกแหนเอาไหม กูว่าน่าจะเหมาะกับมึงมากกว่านะ มึงอยากได้มหาลัยที่ใฝ่ฝันมึงยังไม่รู้วิธีการทำด้วยซ้ำว่าจะทำยังไงให้ตัวเองได้ เข้ามหาลัยที่ตัวเองใฝ่ฝันมึงยังไม่มีปัญญา โอ้ยกูว่าไม่มีวันเข้าหรอกมหาลัยอะนะ เรียนมหาลัยกูเถอะตะกรวดแหวกแหนกูแนะนำ กูเป็นอธิการบดี กูเป็นบัญชีเดี๋ยวกูเป็นให้หมดทุกอย่างอ่ะกูสอนตั้งแต่ต้นยันจบหมดจะจบที่กูคนเดียว เพื่อจะฉลาดขึ้นตรุษจีนไหว้อะไรแทนเป็ดไก่ดีครับไม่ต้องไหว้จ้าง่ายมึงจะไหว้ทำไมล่ะจุดประสงค์ในการไหว้ของมึงมึงไหว้เพื่ออะไรไหนตอบกูหน่อยเช่น อย่ามาตอบโลกสวยนะ ไหว้แล้วสบายใจไหว้แล้วเป็นสิริมงคล ไหว้เพราะเขาไหว้กันมาตามประเพณีปู่ย่าตายาย อย่าโลกสวย มึงไหว้เพราะมึงหวังรวย มึงไหว้เพราะมึงอยากถูกหวย มึงไหว้เพราะอยากจะอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดลบันดาลให้มึงแล้วเอาของไหว้ไปแลก นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจมึงแต่มึงไม่ตอบ พวกมึงนะมันไหว้ไปไหว้แล้วสบายใจไม่ได้มีอะไรไม่ได้ขออะไรตอแหล มึงขอสารพัดจะขอทีแทบธูปแทบหมดดอกมึงยังไม่ยอมปักใส่กระถางธูปเลยเพราะคำขออ้อนวอนมึงเยอะเหลือเกิน มึงอย่ามาพูดเทียนเนี่ยหมดไปเล่มๆแล้วมึงยังอ่านวิถาไม่เสร็จด้วยซ้ำ แหม จะเห็นว่ามีคลิปให้สวดมนต์แต่มีบทสวดที่เราสวดร่ำรวยเงินเข้ามาภายใน24ชั่วโมง เราก็สวดตามฟังอาจารย์มือ จะเชื่อใคร แล้วมันมีด้วยเหรอสวดมนต์แล้วเงินเข้ามา24ชั่วโมงเดี๋ยวกูจะนั่งสวดเลยไม่ต้องมานั่งขายของ เอามาให้กูหน่อยบทไหนเดี๋ยวกูจะเอาบทที่มึงบอกว่าสวดแล้วได้เงินใน24ชั่วโมงกูจะนั่งรอเฉยๆเนี่ยกูจะดูซิกูไม่เอาเนี่ย ซื้อแล้วกูไม่ปักตะกร้าลองดูซิเงินจะเข้ามาจากไหน ตอนนี้กูจะขายของออกไหม ถ้ากูไม่ขยันขันแข็งในการทำงานทำการกิจการงานจะกูนั่งสวดมนต์อย่างเดียวค่ะ24ชั่วโมงจะมีเงินเข้าไหม มันเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนมึงยังมีหน้ามาถามอีกนะว่าจะเชื่อใครมึงต้องเชื่อเหตุผลสิ มันมีเหตุผลไหมล่ะบทสวดมนต์บ้าบอคอแตกอะไรนั่งสวดมนต์แล้ว24ชั่วโมงเงินเข้าเอง อย่างนี้กูก็เปิดสำนักสวดมนต์เลยทั้งวัน24ชั่วโมงไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกูจ้างพวกมึงมานั่งสวดมนต์เดี๋ยวเงินเข้ากูเอง มันมีด้วยเหรอมันปัญญาอ่อนจะนั่งสวดมนต์แล้วเงินเข้า กูขอเหตุผลจากการเงินเข้าหน่อยมันเข้ามายังไง กูเห็นบางคนสวดแทบเป็นแทบตายยังเป็นหนี้เป็นสินพลุงพลังเต็มไปหมดเอามาจากไหน เปิดคลิปสนทนาธรรมเพื่อหวังให้ลูกเป็นเด็กดีของสังคมพอดูจบลูกผมพูดกูมึง กับผมแทนเอามึงก็สอนมาสิตีปากมาสิ มึงเป็นพ่อเป็นแม่ลูกมึงอ่ะหน้าที่มึงคืออะไรสอนลูกมึง ลูกมึงเนี่ยควรโดนตีปาก แล้วตัวมึงเนี่ยควรโดนตีกระบาลเพราะมึงโง่สอนลูกมึงไม่เป็น เขาก็บอกอยู่ว่าอะไรควรฟังอะไรควรมีพ่อแม่นั่งคุม มึงจะให้ลูกมึงฟังอะไรมึงก็นั่งประกบลูกมึงว่าอันนี้ควรพูดอันนี้ไม่ควรพูดไม่ใช่ปล่อยลูกมึงไปเรียนรู้เอง มึงน่ะมันโง่สมควรโดนกระโถนตีกระบาลส่วนลูกมึงก็สมควรโดนกระโถนตีปาก ไม่รู้จักว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูด แล้วตัวมึงก็ไม่รู้จักสั่งสอนลูกมึงว่าอะไรควรฟังไม่ควรฟัง มึงไม่สามารถปิดกั้น วาจาคำพูดดีไม่ดีกับลูกมึงได้เพราะต่อให้มึงควบคุมยังไงมันก็ไปได้ยินจากที่อื่น หน้าที่มึงคือสอนเขา สอนว่าอะไรควรฟังไม่ควรฟังอะไรควรพูดไม่ควรพูดอะไรควรเลียนแบบไม่ควรเลียนแบบนี่มึงเล่นโง่ปล่อยให้ลูกมึงไปเรียนรู้เองก็สมควรแล้วที่มีพ่อโง่อย่างมึง แล้วจะมีลูกพูดมึงพูดกูแบบลูกมึงก็สมควรศีลเสมอกันในความเป็นพ่อเป็นลูกของมึง สมควรนี่มาพูดให้กูด่าซ้ำ แหมมาโทษชาวบ้านเขามาโทษกูว่ากูเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ลูกมึงพูดมึงกูกับมึง ลูกคนอื่นลูกศิษย์กูอ่ะลูกเขาตั้งเยอะตั้งแยะ เขาฟังกูด้วยลูกเขาน่ะ กูจะบอกให้แต่ลูกเขายังรู้ยังจักแยกแยะลูกเขาฉลาดกว่าลูกมึงกูว่าฉลาดกว่ามึงด้วย เขายังรู้จักแยกแยะว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูด ลูกมันแต่ละคนแต่ละคนฟังกูไม่มีใครไปพูดมึงกูกับพ่อแม่ตัวเอง มีเห็นแต่ลูกมึงนั่นแหละ ก็เพราะมีพ่อโง่ๆอย่างมึงเนี่ยสอนลูกไม่เป็น กูอยากจะบอกลูกมึงแล้วเกิดว่าลาออกจากความเป็นลูกของพ่อมึงเถอะมีพ่ออย่างนี้กูว่าอย่ามีซะยังดีกว่า ลูกมึงอะฟังธรรมไม่ผิดหรอกแต่มีพ่ออย่างมึงน่ะผิด แยกแยะไม่ได้สอนลูกมึงไม่ได้ มีหน้ามาโทษกูว่ามาฟังกูแล้วพูดมึงกูตามกู สันดาน คุยเรื่องชาวบ้านที่เป็นแง่ลบเจตนาอยากเตือนคนอื่นแต่เป็นเรื่องเป็นพูดเป็นจริงบาปไหมครับบาปจ้าแม้เป็นเรื่องจริงก็บาปเขาเรียกว่านินทาชาวบ้าน มึงไม่ต้องไปเตือนใครไม่ต้องไปสารแหน่มึงเตือนเหตุการณ์ไม่ใช่ไปเอาบุคคลนั้นมาพูด สันดานเนี่ยมันเป็นสันดานนินทาชาวบ้าน มึงสามารถเตือนเขาได้ระวังนะเรื่องแบบนี้นะระวังนะคนแบบนี้นะ ระวังนะนิสัยแบบนี้นะไม่ใช่มึงบอกไประวังอีแดงนะอีแดงมันชอบโกงชาวบ้านมามึงต้องระวังมันให้ดีนะเนี่ยมันชอบตอหลดตอแหลชาวบ้านเลยอีดำก็เหมือนกันพอกับอีแดง มึงไปเอ่ยชื่อเขาทำไมล่ะคำถามแม้จะเป็นเรื่องจริงมึงก็ไม่ควรพูดถึงเขา มึงสามารถตักเตือนเขาได้ตามหลักเหตุผลตามธรรมเหมือนกูสอนธรรมะเนี่ย กูต้องไปด่าใครเขาไหมล่ะกูต้องไปเอาเรื่องใครมายกตัวอย่างให้มึงฟังแล้วกูเอ่ยชื่อเอ่ยนามเขาไหมล่ะกูต้องเอาใครมาประจานเพื่อสอนธรรมะมะ ไม่ต้องเอาแล้วมึงเอาเรื่องจริงเข้าไปพูดทำไมอ่ะ ในเมื่อพระพุทธเจ้าเป็นคนบอกเองว่าอะไรเรื่องไม่ดีของชาวบ้านมึงอย่าพูดแม้มีคนพยายามถามก็ตามมึงต้องลบเลี้ยวเคี้ยวคด มึงจะไปพูดทำไมอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของมึงอ่ะ มึงเตือนมึงก็เตือนไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ใช่มานั่งเตือนเขาโดยเอาชื่อคนอื่นมาอ้าง สันดานมันอยากนินทาชาวบ้านน่ะแต่มันหาข้ออ้าง ลูกขโมยเงินเติมเกม 20,000 เราจะสอนลูกยังไง แล้วเขาขโมยเงินมึงไปได้ไงอ่ะ สรุปว่าลูกกับมึงใครจะฉลาดกว่ากันแล้วมึงจะสอนลูกมึงได้เหรอเนี่ยปล่อยให้ลูกขโมยเงินมึงได้เนี่ย กูเหนื่อยหน่ายใจเหลือเกินบางทีกับพ่อแม่ ไม่มีปัญญาสอนลูกให้ลูกขโมยเงินไปเติมเกม 20,000 มึงเก็บเงินยังไงให้เขาขโมยเงินมึงได้กูถามแค่เนี้ย มึงทำยังไงอ่ะ มึงแจ้งความจับมันสิให้มันติดคุกติดตารางไป ถ้ามึงไม่ทำทำไมมึงไม่สอนมันอ่ะมึงมาใช้คำว่าสอนยังไง มึงอะเก็บเงินยังไงก่อน อันดับแรกก่อนมึงสอนมึงต้องเก็บเงินตัวมึงมึงต้องแก้ไขตัวมึงก่อนมึงสอนตัวมึงก่อน สอนตัวมึงเองให้ได้ก่อนว่าตัวมึงเองเนี่ยทำยังไงถึงเลินเล่อประมาท ในการเอาเงินเนี่ยไปให้มันขโมยได้ก่อนมึงจะสอนมันมึงสอนตัวเองให้ได้ก่อน แล้วตอนหลังมึงสอนตัวเองได้ดีแล้วคือเก็บเงินเก็บทองไม่ให้มึงขโมยไม่ให้มันขโมยทรัพย์มึงไปมึงค่อยไปสอนมัน สอนไปตามความเป็นจริงว่าการขโมยมันเป็นโทษยังไงเป็นภัยยังไง สอนไปตามความเป็นจริงเลย ไม่ใช่มานั่งทำใจอะไรอยู่ได้สอนไปเลยสิทำไมไม่สอนมันรออะไรอยู่ ด่าไปสิเขาว่ากันว่าห้ามลาอาหารที่ไหว้เจ้าที่ผีบ้านผีเรือนมากินต่อจริงไหมคะกูกินหมดอะกูก็ไม่ตายนะกูก็ไม่เป็นปอบด้วย หรือทุกวันนี้กูเป็นปอบแต่กูไม่รู้ตัวหรือเปล่ากูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ยังไม่เป็นนะตอนนี้ ปอบมึงว่าปอบจะด่าได้อย่างกูไหมล่ะปอบจะด่าฉ่ำได้แบบกูไหม เพราะกูเคยกินของไหว้เส้นไหว้ผีมาก่อนเนี่ย ผมยึดติดวัตถุมงคลมากสะสมตั้งแต่เด็กพอฟังอาจารย์มารู้สึกอยากปล่อยวางแต่ทำไม่ได้เลยห่วงมากๆแนะนำหน่อยครับก็เก็บไว้แต่ไม่ต้องไปยุ่งแค่นั้นเองมึงไม่ต้องไปบูชาไม่ต้องไปกราบไหว้เก็บไว้เฉยๆเสียดายก็เก็บไว้แค่นั้นไม่ได้ยากอะไรเลยแต่เราไม่ไปหลงไหลได้ปลื้มในสิ่งเหล่านั้นอีกแล้วมึงเสียตังค์ซื้อมาไม่จำเป็นต้องทิ้งมึงจะเก็บไว้เป็นศิลปะก็ได้จะเก็บไว้เป็นความสวยงามก็ได้มันได้ทั้งนั้นแต่มึงไม่หลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งเหล่านั้น มึงไม่ไปสนใจกับพุทธคุณธรรมคุณอะไรไอ้ตามเหตุตามปัจจัยว่าสามารถช่วยเหลือชีวิตมึงให้รอดพ้นจากเก็บไว้ได้หมด เสียดายก็เก็บไว้แค่นั้นเอง ผมขายทิ้งหมดแล้วครับอาจารย์กิมซิมขายไปเลยเอาเงินมาใช้ง่าย ไม่ยากกูก็ขายหมดแล้วเหมือนกันกูขายแดกหมดอ่ะ เก็บไว้ทำหาอะไรอ่ะกูขายสิ ได้ตังค์อ่ะจะเอาเงินไปจมทำไมอ่ะกูขายพระนี่ได้เป็นแสนนะกูบอกให้ จะเก็บไว้ทำหอกอะไรล่ะขายไปสิจ๊ะเอาเงินมาใช้ อยากฟังจากมุมมองอาจารย์คิดยังไงกับปีชงเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนไร้สาระจ้างงมงาย เปลืองเงินสิ้นเปลืองเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีที่มาที่ไปไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่ประกอบด้วยประโยชน์มีแต่เสียตังค์มีแต่ปัญญาอ่อนมีแต่เพ้อเจ้อมีแต่ล่มจม ไม่มีอะไรดีเลยจ้าปีชงปีแชงมึงไม่ต้องไปแก้เลิกแก้ปีชงไม่ได้ช่วยอะไรชีวิตมึงดีขึ้น มึงเลิกแก้ปีชงชีวิตมึงจะดีขึ้นถ้ามึงยังปีแก้ปีชงอยู่ชีวิตมึงจะไม่มีวันดีขึ้นเชื่อกู มึงไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองแก้ปีชงเอาเฉพาะคนที่เชื่อนะคนที่ไม่เชื่อไม่ต้องมาสารแหน่ด่ากูนะ เดี๋ยวกูด่ากลับรับให้ได้นะ ใครอยากจะเชื่อเชื่อไปใครอยากจะแก้แก้ไปใครอยากจะปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนไป แต่กูไม่แก้ลูกศิษย์กูก็ไม่ต้องแก้คนที่ตื่นรู้แล้วก็ไม่ต้องแก้คนที่ตื่นทำแล้วก็ไม่ต้องแก้ ทุกอย่างมันอยู่ที่กายวาจาใจสุจริตกูเห็นแก้กันจังเลยปีชงชีวิตก็เหมือนเดิม ทุกวันนี้ปลงเรื่องพฤติกรรมสามีมันจะกลายเป็นการละเลยไหมคะถือว่าผิดจากหน้าที่ภรรยาไหมคะ ปลงเรื่องสามีแต่มึงมีหน้าที่ของมึงไหมล่ะไม่ใช่มึงบอกปลงเรื่องสามีมึงเคยหาข้าวเลิกหาข้าวมึงเคยหาน้ำเลิกหาน้ำเคยปฏิบัติพัดวีเลิกปฏิบัติพัดวีแล้วมึงบอกว่าปลง การปลงคือมึงยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าชีวิตคืออย่างนี้มันเป็นอย่างนี้สันดานมันเป็นอย่างนี้ แต่มึงก็ยังรับผิดชอบหน้าที่ของมึงไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ใช่นั่งงอมืองอตีน ไม่ใช่นอนแอ้แข้งอ้าแข้งอ้าขา เฮ้ยมึงใช้เข้าใจคำว่าปล่อยวางปะเนี่ย มึงไปปรุงแต่งอะไรกันปะเนี่ย เฮ้ยใครก็สอนมึงว่าปล่อยวางคือไม่ต้องทำหน้าที่ของตนการปล่อยวางคือทำหน้าที่ของตน แต่ไม่เอาอารมณ์เข้าไปยินดียินร้ายกับเรื่องนั้นไม่ต้องไปทุกข์ใจไม่ต้องไปทุกข์ร้อน กูไม่อยากทำ อะไรอ่ะกูไม่อยากอ่านหนังสือ กูก็ปลงมันจำเป็นต้องอ่านก็อ่านไปแล้วกันกูก็อ่านไปไม่ใช่กูไม่อยากอ่านหนังสือปลงเคลี้ยงหนังสือทิ้ง แล้วมึงจะรู้เรื่องข้อมูลในหนังสือไหมก็ไม่รู้มึงจะสอบผ่านไหมก็ไม่ผ่านเพราะมึงบอกว่าอะไรมึงปลง ก็เลยไม่ทำอันนี้เรียกปลงแบบโง่ๆวิธีการปลงจริงๆต้องทำยังไง มึงเปิดหนังสือเฮ้ยเหนื่อยจังเลยไม่อยากอ่านก็ต้องอะไรก็ตั้งใจในการอ่านต่อไปไม่ต้องไปยินดียินร้ายอ่านรู้เรื่องก็รู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ช่างหัวมัน ขวนขวายความเพียรในการอ่านต่อไป เนี่ยเรียกว่าลักษณะของการปลงคือไม่เข้าไปยินดียินร้ายกับมัน มึงไปปลงไปปล่อยวางด้วยการไปทิ้งภาระหน้าที่ของตนมันเรียกว่าปลงเรียกว่าปล่อยวางเหรอ มันมั่วซั่วไปหมดอะนะ เบื่อขี้หน้าผัวจังคาจารเลิกกับมันสิ กูเห็นปากดีแล้วเกินเบื่อขี้หน้าผัวอย่างนั้นแต่เวลาผัวทิ้งนี่วิ่งร้องแหลกกระเชิง ข้างห้องชอบพูดด่ากระทบ ควรทำยังไงดีคะแล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขาด่ากระทบมึงคิดเองปะเนี่ยเขาอาจจะด่าผัวด่าเมียเขาเองก็ได้แต่มึงไปกระทบกับเขาเรื่องอะไรล่ะ เขาอยากจะด่าอะไรก็ปล่อยเขาด่าไปมันไม่เกี่ยวกับมึงนี่ มึงจะไปเดือดเนื้อร้อนใจทำไมถ้ามึงไม่ได้ทำอ่ะ มึงไปคิดเองเองทำไมนี่ feel เดียวกันกับมึงชอบเห็นว่าผู้ชายชอบมึงเนี่ยเขาแค่เลี้ยงข้าวมึงก็มโนเพ้อเพราะว่าเขาชอบมึงไปแล้วเนี่ย ฮะมึงเริ่มมโนอีกแล้วเนี่ยคิดว่าคนข้างห้องข้างบ้านมึงเนี่ยเขาพูดกระทบกระเทียบมึง มึงจะไปสนใจทำไมในเมื่อมึงไม่ได้เป็นมึงไม่ได้ทำมึงก็เดินผ่านไปแค่นั้นเอง มึงจะไปคิดทำไมว่าคนข้างห้องมึงพูดกระทบกระเทียบมึง มึงจะเอาทุกอย่างในโลกมาใส่ใจอยู่กับตัวมึงไม่ได้นะมึงจะเอาทุกอย่างมาไว้กับชีวิตมึงไม่ได้ มึงต้องมีสติสัมปชัญญะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะแก้ไขที่ตัวเองใครจะด่ามึงยังไงมึงห้ามปากมันได้เหรอมึงเอามือไปอุดปากคนข้างห้องมึงได้เหรอก็ไม่ได้แต่มึงสามารถอุดปากมึงได้โดยการไม่โต้ตอบกับคำด่านั้นเขาจะกระทบกระเทียบมึงแต่มึงมีสังเลขธรรมมีเครื่องขูดเกลากิเลสมีขันติเป็นเครื่องอดทนอดกลั้นต่อการที่จะไม่ด่ากลับเขาไม่พูดกระทบกระเทียบกับเขามึงทำได้ วิธีการง่ายนิดเดียวไม่ต้องไปแก้ที่ชาวบ้านแก้ที่มึงจบ เดี๋ยวมึงไม่มีปฏิกิริยากับมันมันก็เลิกกระทบกระเทียบมึงเองอะ ไปทะเลมาแล้วเจอคนหล่อต้องทำยังไงดีคะอาจารย์ มึงก็เอาน้ำเกลือในทะเลนะล้างตัวมึงซะจะได้เลิกคันสักทีเอาตัวนะจุ่มลงไปในน้ำทะเลเผื่อจะเลิกคันนะเขาบ้างอะนะ คันไม่เลิก มึงเอาตัวแช่ในทะเลไม่ต้องกลับมาหรอกถ้ากลับมาแล้วคันขนาดนี้แล้วกลับไปใหม่กลับไปแช่ตัวในทะเลจะได้หายคันกูแนะนำนะ